พลพรรคนักปรุง plus
เคล็ดลับของพลนะครับ เส้นหนึบกำลังดี และวันนี้เราใช้เส้นที่ไม่ใหญ่มากเกินไป เส้นตัวนี้มีชื่อว่าสปาเกตตินีหมายเลขสองครับ เป็นเส้นที่เล็กกว่าสปาเกตตี้อยู่เล็กน้อยนะครับ เป็นเส้นของ Agnesi ซึ่งเป็นพาสต้าคุณภาพพรีเมียมจากประเทศอิตาลีนะฮะ เวลาเราจะสังเกตดูนะครับ ตัวเส้นของเขาเนี่ยจะสีเหลืองทองสวยทีเดียว เพราะว่าเวลาที่เขาผลิตเส้นตัวนี้ครับขั้นตอนในการอบเส้นให้แห้งเขาจะใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงมากเกินไป ใช้เวลานานนิดหนึ่ง ต้มแล้วได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente เหนียวหนึบนะครับ แล้วก็กรุบๆที่แกนกลางนิดๆ เอ่อ เวลา al dente นะครับ สี่ นาที แต่เดี๋ยวพลจะต้มประมาณสัก สาม นาทีนะครับ นำออกมาพักไม่ล้างผ่านน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราจะผัดเนี่ยครับ เราจะใส่น้ำลงไประหว่างผัดอีกเล็กน้อยนะครับ เมื่อผัดเสร็จจะได้ระดับ al dente พอดีครับ ใส่เส้นลงไปในหม้อเลยครับตอนนี้เส้นพาสต้าของพลได้เวลา สาม นาทีแล้วนะครับ น้ำมันมะกอกหยอดลงไปเล็กน้อยครับ เส้นที่พลเตรียมไว้ก็ทำได้ประมาณ สองที่นะครับ พลจะตักน้ำต้มเส้นออกมาไว้สักประมาณครึ่งถ้วยตวง เดี๋ยวเราเอาไว้ปรุงพาสต้าของเราครับ น้ำมันมะกอกนะครับ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปผัดให้หอมดีครับ การที่เราเอาเมล็ดออกเนี่ยก็จะทำให้ไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็แช่น้ำพริกก่อน เวลาที่ผัดเขาจะกรอบนะฮะแล้วที่เราผัดกับน้ำมันก่อนก็จะเพื่อทำให้น้ำมันเนี่ยมีรสชาติที่หอม แล้วก็สีสันที่สวยขึ้นครับ เอาละพริกของเรากรอบและสีสวยดีแล้วนะครับ เราตักออกมาพักก่อนเลยครับน้ำแห้งลงแล้วนะครับ เราใส่พาสต้าที่เราพักไว้ลงไปครับ เส้นดูดน้ำไปหมดแล้วนะครับ ผมจะทิ้งเส้นไว้อย่างนี้ครับ บนกระทะให้เส้นเขามีลักษณะกรอบๆบางส่วนครับ เนื้อปูครับ พลเหลือไว้แต่งหน้าเล็กน้อยนะครับ พริกแห้งที่เราพักไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ให้เขาผ่านความร้อนนิดหนึ่งนะฮะ